สวัสดีจ้าพ่อสวัสดิ์
สวัสดีจ้าแอดมินทุกคนเด้อแล้วก็ FC คือกัน
ได้ยินข่าวว่าพ่อว่าฝันดีมื้อนี้
ฝันดีแน่นอน
ได้อยากบอกบ่พ่อ
อยากบอกว่า
อืม
ตายืดๆอยู่นี่เห็นบ่ <laughs> โอ้ยมันก็บ่หนีตัวเก่าดอกแต่ว่าเพิ่มเป็น3ตัว
อืม
ที่เพิ่มมันเป็น3ตัวบัด มันหาเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ ของขวัญปีใหม่บ่แน่เด้
ก่อนหน้านั้นพ่อให้ตัวใดหึ
ห้อย
ให้เลขสูตรได้เนาะ
เลขสูตร พ่อให้เลขสูตรได้หมดเลย
สูตรนี่จักปีแล้วก็พ่อ
สูตรนี่ตั้งแต่ เลขเก็ตโตพุ่นเนาะ สูตรของพ่อเฮ็ดมานะ หมด
20-30 ปีได้เนาะสูตรนี้
โอ้ยได้แล้วขายเลขเก็ตโตเนาะเลข
สูตรนี่30 ปี
หลายปีอยู่แล้ว
อืม สูตรเซียนเพิ่นแม่นบ่
สูตรมาแต่เฮิง แม่น
สูตรเซียนเลข
เส้นเลขเพิ่นจะสิได้ของเพิ่นก็โอ้ย
อืม
เพิ่นมาเอาบ่ที่แรกเอาบ่อยากได้อยู่แล้ว ขายได้แล้วว่ะ
จ้า
พ่อก็เลยว่าโอ้ยขายมันก็บ่มีเงินซื้อแล้วก็เลยว่า หากินเช้าค่ำแต่สิได้แต่ละงวดแต่ละใบแต่ละอันนี้ลางเที่ยขายฮอดขายบ่เบิดก็ขาดทุน เลยบอกเพิ่นฟังก็เลยว่าเอ้ย ก็เอ้ยซื่อๆนี่ล่ะ ก็ ไปเรื่อยๆ ไปเวียนเอา ขยันไป ผลสุดท้ายใจอ่อนว่ะ
ใจอ่อนได้ให้สูตรให้เรียนสูตรนำเลยบ่
อ่อนให้เรียนสูตรนำเลยว่ะใจอ่อน
อ
นั่นว่ะอันืว่าสิได้อยู่ว่าซั่นดอก
ม
ก็เลยได้ก็ดีใจมากก็เลยเขียนมาตะกี้เข้าตลอดเด้ เข้ามาโอ้ย แต่ว่ามันเจอ เลข6ตัวมากอ่ะพอมาเกิดอุบัติเหตุก่อน
จ้า
ก็เลยบ่ได้ไปขายอีก ก็
แล้ว
ลืมฮอดสูตรบัด
อืม
สูตรก็คิดว่าออกว่ายังเลย
บัดนี้จักปีผ่านมาแล้วพ่อจั่งมาคิดออกจากหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
เกิดว่าเหตุมาคิด งวดว่าหันแล้ว
บ่
มันคิดได้งวดว่าหันก็เลยบ้อกเลยนะ
โอ <laughs>
<laughs> มันคิดเลยเอ้าคือจังเลยบอกสูตรอยู่เพราะว่า
อืมอยู่ซื่อๆก็คิดพ้อเลยบ่พ่อ
คิดพ่อเลยก็มาเฮ็ด แต่ว่าสิเข้านั่นน่ะก็มาเข้าเลขวิ่งเห็นบ่
อื
วิ่ง8 กับ6นั่นมันมาทั้ง8ทั้ง 6มันออก8
ม จ้า
6 3
โอ้สูตรเข้าบนเนาะ
เอาบางเที่ยมันก็ลงล่างคือกันเด้
โอ้เป็นสูตรบ่ตายตัว
บ่ตายตัว
อื
มันสิเป็นสูตรลงล่างทั้งเที่ย
ม
เลขวิ่งทั้งเที่ยคันบ่เข้าบนมันก็ลงล่างทั้งเที่ยมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
มันเป็นลักษณะนี้นะ
จ้า
มันเข้ามาแบบว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจหรอกนี่ก็ได้มาแบบบ่ได้ตั้งใจคือกัน
แต่ว่าเซียนอัน สูตรนี่ไปเรียนนำเซียนเพิ่นแต่พ่อเฮ็ดได้ล่าสุดนี่ งวดสิมานี่ วิ่ง 8 บ่พ่อ
วิ่ง 8 งวดนี้ได้ 8 ตัวเดียวแม่
ได้ 8 ตัวเดียว
เออ ได้ 8 ตัวเดียว บาดผมมาฝันซะ ฝันก็เกี่ยวกับ 8 คือเก่านั่นน่ะ จั่งใดจั่งนอนฝัน ฝันหนด ให้เลขไปดอก นอนฝัน ฝันว่าพ่อนี่ยิงปืนยาว ปืนแก๊ปสมัยแต่ก่อนนะ แต่กี้ใส่ปืนแก๊ปแม่นบ่
จ้า
จับมาปืนยาวๆ ยิงป้อง
มันเขาไปยิงนกยิงหยังน่ะเนาะ
เออ มันเป็นขี้ฝ้า เป็นขี้คือก้อนควันนี่เห็นบ่ คือควัน ขึ้นควันไฟนี่ แต่ว่าหันควันนี่ประมาณทั้งใหญ่ก็สิ ทั้งใหญ่ก็ซ้ำนี่ล่ะ ทั้งใหญ่มันซ้ำนี่ล่ะ
เออ ควันน่ะ
เออ มันก็จะเป็นมุ่นกลมๆ มุ่นกลม มุ่นกลม กลมขึ้นไปนะ เป็นมุ่นมุ่นกลมๆ แล้วมันสิเวียนขึ้นไป คือควันไฟนี่ล่ะ
จ้า
มันเวียนขึ้นไปคือจั่งอันนั้น แต่ว่าป้องไปมันเป็นควันขึ้นแหม มันเป็นควันมุ่นๆ ขึ้นไป วงกลมเลขศูนย์ขึ้นไปเลยล่ะ เออ มันคือฝันเกี่ยวกับเด็ก ไอ้พ่อให้สูตรเนาะ ก็เลยว่า
จ้า
ทุกเทื่อน่ะยิงไปนั่น มันเป็น 80 เลย ป้องนี่คือ 8 ปืนกับ 8 เนี่ย ป้องขึ้นไปนี่มันเป็นเลขศูนย์ขึ้นไปเทิงฟ้าเนี่ย มันสิเป็น 80 บ่
สิเป็น 80 บ่ติพ่อ
มันสิเป็น 80 บ่
อันนี้คือความฝัน
นี่คือความฝัน มันมาฝันเกี่ยวกับเลขสูตรแม่
แล้วมาตรงกับเลขวิ่งเนาะ
แม่น มันมาตรงกับเลขวิ่ง กับเลขสูตรพ่อให้สามตัวนั่น
จ้า
สามตัวหรือสี่ตัวบ่หมดนั่น สามตัวเลยเนาะ
สี่ตัวเนาะพ่อ
สี่ตัวว่ะ มันมีแปดยังแน่ โอ้ 85 87
บ่ เลขสูตร 85 เลขสูตรพ่อน่ะได้มีสี่คู่
มีสี่คู่แม่น
แต่ว่าเลขฝันพ่อได้สี่ตัว
ฝัน เลขฝันน่ะสี่ตัว
ตัวนี้เอาอยู่เก่าบ่
โอ้ย เลขฝันนี่
เพิ่นมาย้ำใหม่ มันหังเป็น 8 ติพ่อ
เป็นฝันว่ายิงปืนนี่ ป้งนี่มันเป็น 8 เลย เพราะว่ามันเป็น 8 ในความฝันพ่อน่ะ
80 เนาะ
80 แล้วยิงป้งไปเป็นเลขศูนย์มันกลมขึ้นไปได้ไหม มันก็จะเอายิงไปคือเป็นควัน คือเลขศูนย์แท้ หมุนขึ้นไปเทิงฟ้าแล้วบาดนี้ เพราะเลขมันสิเป็นเลขบนบ่วะ เพราะว่า
จ้า
มันยิงไปเทิงๆ เนาะ
บนน่ะแล้ว
แม่น เพราะว่า 8 โอ้ย 80 นะครับ
แต่ว่าอันบนล่างก็แล้วแต่สิไป
แล้วแต่สิไปอันนี้เอา เพราะนั้นความฝัน
แต่ว่าตัวนี้นั่นตัดออกแม่นบ่พ่อ
ตัดออกโลด
แล้วก็เอาเลขสูตรนี่เนาะพ่อเนาะ
เอาเลขสูตรนี่ล่ะ
เลขสูตรมาเขาอยู่ มันมาหลัก 8 อยู่
เออ มาหลัก 8 มันเข้าความฝันพ่อแม่
จ้า
อย่ามันเป็น 8
ตัวนี้ก็เอาอยู่เนาะพ่อเนาะ
เอา กับเลขสูตรพ่อน่ะเอาอยู่แล้ว
เลขสูตรก็สิมี ติด 8
ติด 8 มันมี 85 87 86 89 นี่เลขสูตรพ่อ
สูตร 8
มี 8 แต่ว่าให้ไปกลับเอาแน่ล่ะ
เพิ่นมาย้ำความฝันใหม่นี่
มันเป็น
น้อยโตคักกว่าเก่าอีก
แม่น ย้ำความฝัน เพราะว่ามันเป็น 80 แต่พ่อสิให้เป็นสามตัวเลย พ่อสิว่า
ตัวใดพ่อ
580 ไป
จ้า
ไปหมุนเอาเด้อ มันเคยออกตอนพ่อฝันพ่อจื่อได้อยู่
580
ออกตรงๆ เลยแล้ว 580 แต่ว่าในความฝันพ่อว่าแต่กี้มันออก 580 เด้
จ้า
แต่ว่าตอนนี้ก็ไปหมุนเอาไปเปลี่ยน อันนี้สลับปรับเปลี่ยนเอา แต่ว่าพอมันก็ไปเข้ากับเลขไอ้ เลขคำนวณพ่อ 85 มันมี 85 ติดมานำ
มันเข้ากันเลยเนาะ
มันเข้ากัน ฝันกับฝัน พ่อก็เป็นผู้ชายก็ห้า น้ำห้าเนาะ
จ้า
ปืนก็แปด ป้งนี่ก็แปดเด้ บัดแนมไปเป็นเลขศูนย์แหม หันดุมๆๆๆ ขึ้นไปแหม มันเป็นกับทั้งวงมันก็สิซ้ำเนี่ย วงมันหันขึ้นไป มันเป็นวงขึ้นไปประมาณนี้แหละ นี่ มันสิหมุนขึ้นไปจังซี่นะ
จ้า
แล้วเนี่ยเห็นชัดชัด คิดว่ายิน 80 พ่อว่าเด้
มักตัวเดียวโคโล
มักตัวเดียวโคโลเลย พ่อตี 580 ไป แล้วนี่พ่อจะไปซื้อลอตเตอรี่ไปอยู่
เออ พ่อไปดึงมาจากไหนไปพ่อ
สิไปดึงไปอยู่
สิไปหาเบิ่งอยู่เนาะ
สิไปหาเบิ่งอยู่
เดี๋ยวฮอดมื้อมันสิใกล้สินั่นมันสิเบิดแผงก่อน
แม่น พ่อสิไปซื้ออยู่มื้อนี้ สิไปตลาดอยู่มื้อนี้
มันสิอั้นก่อนนี่
เดี๋ยว 580 ไปโลดล่ะ มันคักไหม ฝันมักคักนี่ดี
จ้า ตัวนี้วิ่ง 8
วิ่ง 8 ซื้อบนซื้อล่างมื้อเด้อ ลอตเตอรี่อะดึงไว้ มันก็สิเป็นบนเป็นล่าง เป็นบนเป็นล่าง คือว่าเป็นบนหยัง เป็นบนคือรัฐไอ้ มันสิเป็นรางวัลที่ 1 บ่จัก นี่
อาจสิเป็นรางวัลที่ 1 แล้วเนาะพ่อเนาะ
580 นี่ ซื้อลอตเตอรี่ไปโลดมันง่าย
จ้า
บ่ต้องซื้อบนซื้อล่างยาก
ซื้อลอตเตอรี่
เพราะว่าเฮาซื้อลอตเตอรี่มาแล้วมันก็ทั้งล่างมันก็ถือได้
ไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ดึงไว้
ค่ะ แคปไว้จดไว้นะคะ
พ่อก็สิไปดึงคือกัน 580 นี่แหละ พ่อสิไปดึงซื้อลอตเตอรี่มื้อนี้ พ่อสิซื้อลองเบิ่ง ก็ชุดก่อนคือกันน่ะ ก็ซื้อ 522 มันออก 21
ผิดไปแต้มเดียว
พ่อสิบ่ให้เลขฝันดอก เลขฝัน
ออกบ่ไกลบ่ไกลเนาะ
เออ เลขฝันพ่อนั่นตีดินน่ะ 5421 น่ะ พ่อบ่ให้ดอก พ่อสิคิดว่ามันสิบ่เป็นไปได้ พ่อจะเอาเลขสูตรพ่อเนี่ยใส่ลองเบิ่ง
จ้า แม่นออกก็บ่เสียดาย
ถ้าแม่นออกก็บ่เสียดาย
เพราะว่าได้ตัวนี้คัก
ได้ตัวนี้คัก ฝันตัวนี้คัก
จ้า
เออ มันสิออกก็บ่เสียดายตัวไอ้ฝันว่ามือตีอันใส่ดินนั่น 5421 อะ พ่อสิบ่เสียดาย พ่อสิไปซื้อลอตเตอรี่นี่ 580 นี่ เออ
คักแล้วเด้ปาน
<laughs> สิไปตลาดจักหน่อย สิไปตลาด <laughs> ตลาดแลงนี่เขามีขายอยู่ดอก
จ้าไปดึงไว้เนาะพ่อเนาะเพื่อโชคหมานได้รางวัลนำเขาเด้
พ่อสิซื้อมาไว้ เออ ว่ามันเป็นปีใหม่แหละ พ่อบ่มีหยังให้ดอก
ปีใหม่เนาะ ให้มันๆ โชคๆปังๆ
มันๆ ทุกคนเด้อ
นำกันเนาะค่ะ
เฮงๆ ปังๆ เด้อ ปังๆ ทุกคนนั่นล่ะ
แคปไว้เนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ
แคปไว้ จอไว้ ผู้ใดก็ติดตามพ่อนั่นก็คือซื้อไว้แน่ พ่อว่ายังให้ปีใหม่ ของขวัญปีใหม่พ่อให้นี่ เอา นี่แหละเป็นของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่
แม่น
เข้าดาวน์
แม่น
มีเงินเข้าดาวน์ได้เนาะ
ว้าย ดีแล้ว เข้าดาวน์ดอก ตื่นขึ้นมาแล้ว วันที่ 2 แล้วบ่เท่านั้นเจ้า
เออ
มันบ่แน่นอนได้ เออ อีหลี
จ้า
มักอีหลี
มักคัก
มักอีหลี มักแฮง เป็นชีวิตจิตใจเลยล่ะ
80
80
ค่ะ แคปไว้เนาะ
พ่อบอก 580 นี่พ่อมักแฮงที่สุด
เป็นแนวทางนะคะ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่น พ่อเป็นแนวทางให้เด้อ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางพ่อสวาทจ้า
อ้าว ขอบคุณค่ะ นั่นล่ะ ตามความฝันของพ่อนั่นล่ะ ลองเบิ่งแหน่ ผู้ใดมักก็ตามเด้อ ผู้ใดบ่มักก็บ่ตาม เลื่อนผ่านก็บ่เป็นหยัง
รู้สึกว่าฝันดีหลาย ก็อยากบอกแฮง
เออ ฝัน โอ้ย ฝันดีดี บ่เคยยิงปืนไปเทิงฟ้า เคยฝันเทื่อหนึ่งจำได้อยู่ตอนนั้น มันออก 580 แหม ช่วงนั้นฝัน
คิดว่ามันสิมาอีกบ่
เออ มาฝันอีกเหิงๆ
จ้า
โอ้ จักเท่าใดปีเนาะ เป็น 20 กว่าปีพุ้นน่ะฝันน่ะ
แล้วก็อย่าลืมเลขสูตรพ่อนำเนาะ
อย่าลืมเลขสูตร เลขผมเอาอยู่นี่ล่ะนำกันนี่
ก็ติด 8 คือกัน
ติด เนาะ 8 คือกัน แค่ว่า พอมาเพิ่มจากวันนั้นเป็น 80 นำซื่อๆ นี่
จ้า
พ่อเอา 580 ใส่ พ่อมักกันเลขกันมันมี 85 86 นั่นพ่อมัก แต่ว่าฝันดีละบาดนี้ มาฝันยิงปืนนั่นที่อันนี้ไปเห็นนั่นเลขศูนย์มันลงกล้องเกินไป มันเป็นควันเกี่ยวน้องๆ น้องๆ กันไปเลยไหม
จ้า
พ่อสิว่าแต่มันเป็นวงกลมขึ้นไปเลย
จ้า บัดนี้ที่ได้โชคหมานนำกันปีใหม่
แม่น ไปเข้าดาวก็ไปเข้ามา เข้ามาก็ได้เงินตัว
เขาหูเมือมาตื่นมารับทรัพย์เลย
โอ้ รับทรัพย์ตัว
จ้า